วันนี้ทางร้านเรามาจัดโปรโมชั่นครบชุดนะครับของเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงยี่ห้อ STR กับอุปกรณ์ใช้งานครบครันเลยนะครับและยังแถมชุดน้ำยาล้างรถไปให้ฟรีๆเลยในราคาเปิดตัวไม่แพงนะครับเรามาดูที่รายละเอียดสินค้ากันเลยนะครับตัวนี้เป็นเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงยี่ห้อ STR รุ่น สี่ร้อย บาร์นะครับฟังก์ชันการใช้งานได้ถึงสามระบบก็คือต่อตรงจากก๊อกก็ได้ก็คือสายยางเสียบเข้าตัวเครื่องเลยระบบที่สองดูดน้ำจากถังได้และระบบที่สามสามารถทำโฟมล้างรถได้ในตัวเลยนะครับอุปกรณ์ของแถมในชุดก็จะมีสายฉีดน้ำแถมให้เส้นหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีปืนแถมให้ชุดหนึ่งนะครับเป็นปืนตัวนี้จะต่อเป็นปืนกลางก็ได้ปืนยาวก็ได้นะครับมีแกนต่อสองอันให้พร้อมเลยกระป๋องพ่นโฟมนะครับสายดูดน้ำคู่มือการใช้งานอุปกรณ์ข้อต่อของตัวปั๊มน้ำครบชุดเลยนะครับและตรงด้านล่างนะครับเรายังแถมแถมชุดน้ำยาล้างรถให้ฟรีหกชิ้นเลยนะครับก็จะมีน้ำยาล้างรถผสมแว็กฟองน้ำแว็กซี่นะครับกาหน้าขัดเงาและผ้าไมโครไฟเบอร์ถึงสองผืนเลยนะครับเดี๋ยวมาดูรีวิวการใช้งานของเครื่องฉีดน้ำเลยครับตอบระบบที่หนึ่งนะครับสายยางเสียบเข้าตัวเครื่องนะครับต่อตรง เครื่องตัวนี้เป็น auto stop นะครับถ้าไม่กดไกปืนเครื่องก็จะหยุดทำงานปลายปืนก็หมุนสามารถปรับเป็นน้ำกระจายได้ครับ ทดสอบระบบที่สองนะครับดูดน้ำจากถังตรงนี้จะได้ความสะดวกสบายนะครับแค่คุณลูกค้าลองน้ำไว้แล้วให้ระบบเครื่องดูดก็สามารถฉีดล้างรถได้ได้เลยนะครับ วิธีการใช้งานง่ายมากเลยนะครับกระป๋องโฟมที่แถมให้ในชุดนะครับแค่ไปสวมปลายปืนก็จะพ่นโฟมได้เลย เอาออกก็จะเป็นน้ำเปล่าแล้วนะครับ และถ้าคุณลูกค้ารู้สึกว่ากระป๋องโฟมใช้แป๊บเดียวหมดนะครับขี้เกียจมานั่งเติมบ่อยก็ใช้ระบบที่สามนะครับแค่เอาสายดูดน้ำเนี่ย ที่เราผสมในถุงน้ำเปล่านะฮะไปจุ่มลงในถังที่ผสมน้ำยาล้างรถ แล้วหลังจากนั้นก็ฉีดไล่น้ำเปล่าออกก่อนนะครับ รอแป๊บนึงนะครับให้รอบมันมาก่อน ครับแค่นี้โฟมก็มาแล้วนะครับง่ายดายมากเลยถ้าจะล้างน้ำเปล่าก็แค่เอา ตรงนี้ไปใส่ในน้ำเปล่าแล้วก็จะฉีดเป็นน้ำเปล่าได้เลยนะครับสะดวกสบายมากเลยก็จบการรีวิวเท่านี้นะครับถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้ครับขอบคุณครับ